สวัสดีค่ะเราจะมาเขียนรูปด้วยเทคนิคสีอะคริลิกบนผ้าใบหัวข้อผู้หญิงก่อนอื่นเราจะมาเตรียมเฟรมด้วยการรองพื้นสีเทาให้เป็นน้ำหนักกลาง แล้วเธอพูดซ้ำทำไมนั่นไงเธอพูดซ้ำอีกแล้วหัวจะปวด ร่างภาพด้วยดินสอและลงลายเส้นด้วยสีเพื่อไม่ให้โครงดินสอหายไปโดยใช้สีเขียวและสีแดงเป็นหลัก เส้นสีเขียนแบบรวมๆให้ทั่วทั้งภาพลักษณะของพู่กันจะใช้พู่กันเล็กก่อนและสีที่ใช้เป็นสีเข้มที่อยู่ด้านเงาทั้งหมดของรูปหน้า คน